กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังคักครับผมสบายกันดีไหมครับพี่น้องป้องไปสุขูสุขคนเนาะครับผมครับวันนี้เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศลมหนาวลมเล่นว่าวประจำสัปดาห์กันหน่อยครับพี่น้อง ครับผมหลังจากลมได้เงียบไป สองสาม วันที่ผ่านมาครับก็ถือว่าสายบินอย่างเราๆก็ พักเหนื่อยกันบ้างครับผมพี่น้องบางคนก็แล่นว่าววิ่งว่าวจนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วก็กู้ว่าวลงในตอนเช้าบ้างครับ มือนี่ก็คงเป็นรอยกันแหม่เหมือนผมเลยครับผมมือนี่เป็นรอย เป็นรอยหนาปื้ดเลยครับเป็นปื้นเลยครับมือตามนิ้วมัวแต่ดึงเชือกว่าวครับผมเล่นว่าวก็ safe safe อันตรายจากเชือกกันด้วยนะครับพี่น้องป้องปาย โอเคครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับวันนี้ก็จะพามาดูโมเดลพื้นลมครับผมและเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศสูงกันครับจากคลิปครับวันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะสังเกตว่าในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ เส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบ หนึ่งพันสิบสอง พาดผ่านลงมาตรงภาคอีสานบ้านเราครับ และประเทศลาว ส่วนเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ ยังไม่ขยับลงมาครับพี่น้องและเส้นไอโซบาร์ก็ยังดูห่างไม่เรียงตัวสวยงามครับผมไม่ต้องแปลกใจครับพี่น้องสายว่าวสายอนุรักษ์ว่าวไทยอย่างเราๆว่าทำไมถึงไม่มีลม ในช่วงนี้ครับครับดูกันไปเรื่อยๆครับผมพอเข้าสู่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตั้งแต่เวลาตีห้าหรือเวลาห้านาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ จากภาพก็จะเห็นว่าเส้นไอโซบาร์ได้เรียงตัวกันอย่างสวยงามครับผมค่อยๆแผ่ลงมาอีกละลอกครับพี่น้องนั่นก็หมายความว่าจะมีมวลอากาศเย็นและลมหนาวพัดผ่านเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งครับและก็จะมีลมให้พวกสายบินอย่างเราๆได้สนั่นกันอีกครั้งหนึ่งครับผมช่วงเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด จะสังเกตเห็นว่าเส้นไอโซบาร์ หนึ่งพันสิบสี่ ครับผมได้ขยับแตะถึงภาคอีสานตอนล่างกันเลยทีเดียวดูไปเรื่อยๆครับโมเดลก็ขยับไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สิบแปด ครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ ยังป้วนเปี้ยนอยู่ที่อีสานบ้านนาครับหรืออีสานบ้านเรานี่แหละครับ โดยลมวันที่ สิบแปดโอ้ต้องบอกว่าลมแรงเนาะครับพี่น้อง ลมจะแรงและอาจมีลมโหดครับพี่น้องยาวไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยครับผมและสังเกตเห็นที่หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ทางประเทศเวียดนามครับนั่นคือพายุครับผม ทิศทางก็ตามโมเดลเลยครับ ไม่น่าจะเข้ามาไทยได้ครับผมเพราะเจอมวลอากาศเย็นเตะตัดขาจนพายุเนี่ยก็คงจะเสียทรงครับและหมดพิษสงไม่เข้าประเทศไทยครับผม ดูมาเรื่อยๆครับจากโมเดลขยับมาถึงวันจันทร์ที่ยี่สิบครับ ก็จะเห็นว่าเส้นไอโซบาร์หนึ่งพันสิบสี่ยังพาดผ่านแตะถึงภาคตะวันออกเลยครับพี่น้องในช่วงเช้านะครับไปจนถึงช่วงสิบโมงครับ ต่อจากนั้นหลังจากสิบโมงเป็นต้นไปครับจะสังเกตว่าเส้นไอโซบาร์เริ่มขยับขึ้นไปอย่างรวดเร็วในช่วงเที่ยงถึงเย็นครับนั่นก็หมายความว่า สายบินอย่างเราๆก็ต้องอดบินกันอีกครั้งครับผม เพราะลมจะอ่อนมากๆค่าลมจะอ่อนเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆยิงยาวตามโมเดลเลยครับพี่น้อง ยาวไปถึงวันที่ยี่สิบสี่กันเลยครับผมคงต้องพักบินกันอีกครั้งครับผมและพอถึงวันที่ยี่สิบห้าครับ สังเกตกันดีๆครับเส้นไอโซบาร์ทางด้านบนครับประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ได้มีการเรียงตัวกันอีกครั้งหนึ่งครับ และต้องคอยติดตามกันครับว่าจะขยับลงมา ถึงประเทศไทยวันไหนครับในช่วงวันที่ยี่สิบห้าครับรอลุ้นกันและติดตามกันครับพี่น้องสายบินสายรักว่าวและสายอนุรักษ์ว่าวไทยทุกๆท่าน ทีนี้เรามาดู ค่าพื้นลมทางเทศบาลนครอุบลราชธานีกันบ้างครับผมจากภาพจะเห็นว่าค่าลมในช่วงวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สอดคล้องกับโมเดลที่ผมได้กล่าวมาในข้างต้นครับโดยจะมีลมแรงลมโหดเกิดขึ้นในวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครับผม โดยคืนวันที่สิบเจ็ดบินได้ซอดแจ้งคืนวันที่สิบแปดก็จะบินได้ซอดแจ้งเหมือนกันครับ คืนวันที่สิบเก้าบินได้ซอดแจ้งครับผม หรือพี่น้อง บางท่านบางคนครับจะเอาให้สะใจครับเพราะว่าไม่ได้บินมาวันสองวันครับ กระสันเหลือเกิน ผมแนะนำให้ขึ้นบินปล่อยว่าวทิ้งไว้สามวันสามคืนเลยครับผม <laughs> ปล่อยทิ้งไว้สามวันสามคืนกันเลยทีเดียวครับ รอช่วงค่ำๆค่อยไปดึงว่าวลงมาเปลี่ยนแค่เขาสนูก็พอครับผมจากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ดครับไปจนถึงวันที่สิบห้า ยี่สิบห้า ดูจากโมเดลแล้วก็โอ้ต้องบอกว่าพักบินกัน หลายวันครับผม เพราะค่าลมจะอ่อนมากๆไม่เหมาะกับสายบินอย่างพวกเราครับพี่น้องและก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีครับว่าลมจะกลับมาวันไหนครับช่วงวันที่ยี่สิบห้าครับเออลืมไปครับพี่น้อง อยากจะบอกพี่ๆน้องๆว่าดูคลิปอ่ะดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องดูเพื่อเป็นแนวทางครับบางทีโมเดลอาจจะคลาดเคลื่อนได้ครับเพราะว่าเป็นการ ดูระยะยาวครับหลายวันครับความคลาดเคลื่อนก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้บ้างตามทิศทางลมครับผมพี่น้องก็ดูแค่เป็นแนวทางในการสำหรับการตัดสินใจว่าจะเอาว่าวขึ้นบินได้วันไหนบ้างครับผมสอดแจ้งไม่สอดแจ้งครับดูตาม ที่ผมแนะนำมาข้างต้นเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับพี่น้อง ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบ้านนอกคอกนาในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมฝากด้วยครับฝากไว้ฝากช่องอีสานบ้านนอกคอกนา ไว้ในอ้อมอกพี่น้องทุกๆท่านสายว่าวทุกๆท่านด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับกราบขอบคุณและสวัสดีครับผม